สวัสดีค่ะ วันนี้แม่แฝดมาแนะนำสินค้าดีท็อกลดพุงจ้าที่แม่แฝดทานอยู่นะคะมาดูรูปอดีตแม่แฝดกันเนาะหลายคนไม่รู้จักเอ๊ะอีนี่เป็นใครมาจากไหนแม่แฝดรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงก่อนที่จะทานสินค้าตัวนี้ แบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋ารอบเอวแม่แฝดอยู่ที่ 44 เลยนะคะ ใหญ่มากปัจจุบันเหลือ 30 แล้วค่ะ ปัจจุบันเหลือ 30 แล้วค่ะตัวนี้นะคะเป็นกีวิสต้าลดพุงนะคะ เป็นไฟเบอร์แท้ 100% ไม่มีส่วนผสมของยาถ่ายนะคะ ราคาโปรโมชั่นวันนี้จัดให้พิเศษเลยค่ะ กล่องเดียวไม่ต้องไปซื้อค่ะ ซื้อไปเลยยกเซต 3 กล่องทานได้ 1 เดือนนะคะ เอาไว้ลดพุงใช้ควบคู่กับแผ่นรัดด้วยยิ่งดีมากพุงลดเร็วมากค่ะ 1 กล่อง 590 บาท มี 5 ซองค่ะ วันนี้จัดโปรให้เลยค่ะ 3 กล่องในราคา 990 บาท ใครที่พร้อม F พร้อมโอนวันนี้แม่แฝดแถมกาแฟกับโกโก้คุมหิวไว้ให้ด้วยนะคะ เอาไว้ทานเวลาที่ เราหิวน้ำชงนะคะ เราไม่ต้องไปกินค่ะ เรากินตัวนี้ช่วยคุมหิว 8 ชั่วโมงเลยนะคะ แม่แฝดให้ไปเลยค่ะ เอาไปกิน เอาไปทดลองได้เลย ติดใจสั่งได้มีราคาโปรให้แน่นอนค่ะ ใครรับ CF ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ 990 บาท ส่งด่วนฟรีจ้า บ๊ายบาย